มาติดตามกันนะครับกับความเคลื่อนไหวของตลาดอนุพันธ์กับคุณจรณเวทศักดิ์ศรีจาก Ausiris Futures อยู่ในสายกับแล้ว สวัสดีครับคุณจรณเวทครับ
สวัสดีครับคุณจิรติครับ
ครับวันนี้ Set ห้าสิบ นะครับปรับตัวได้รับแรงกดดันจากการประมูลคลื่น สี่จี ด้วยนะครับตอนนี้อยู่ที่แปดร้อยเก้าสิบจุดสองแปด นะครับกลยุทธ์การลงทุนเป็นยังไงดีครับ
ครับก็ในส่วนของปัจจัยต่างประเทศก่อนนะฮะไม่ค่อยมีประเด็นมากนักนะฮะฝั่งเอเชียนะฮะตัวเลข พี พี ไอ ของญี่ปุ่นออกมาต้องต้องบอกว่าติดลบมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะฮะลบ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะก็เป็นปัจจัยกดดันในแง่ของปัจจัยฝั่งฝั่งเอเชียนะฮะในขณะที่ปัจจัยในประเทศบ้านเรานะฮะต้องบอกว่าการประมูล สี่จี นะฮะก็ต้องบอกว่าเอ่อราคาที่ประมูลกันไปเนี่ยต้องบอกว่าแพงแพงแพงใช้ได้ทีเดียวนะฮะแพงกว่าที่ทางกสทชเนี่ยเขาคาดเอาไว้สองใบก็ทะลุ เจ็ดหมื่น กว่าล้านแล้วนั่นหมายความว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อต้นทุนนะของของผู้ประกอบการนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราเห็นเช้านี้นะฮะกลุ่ม ไอ ซี ที นี่ต้องบอกว่าลงค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะแล้วก็ส่งผลกระทบทำให้ตัว Set ห้าสิบ บ้านเราเนี่ย ถึงแม้ว่าณช่วงนี้จะมีลักษณะของการ rebound ขึ้นมาได้บ้างนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ยยังมองว่ามีโอกาสที่จะลงต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสะท้อนไปในแง่ของกลยุทธ์เองนะครับก็ลักษณะก็คล้ายๆเดิมนะฮะนักทุนที่เทรดแบบ trend trade เราก็ยังแนะนำให้ hold ฝั่ง short position นะครับจุด stop loss ปรับลดลงมานะฮะเหลือเก้าร้อยกับอีกห้าจุดนะครับในขณะที่ภาพการเทรดในภาพระยะสั้นของ เอส ห้าสิบ แซด หนึ่งห้า นะครับวันนี้ก็ bias ฝั่ง short เช่นเคยนะครับโดยมีนะฮะจุดในการ rebound ตัวเพื่อที่จะทำการ short position ก็คือสองจุดครับแปดร้อยแปดสิบห้าและแปดร้อยเก้าสิบจุดนะฮะ ลองมอนิเตอร์ดูนะครับนะฮะจังหวะในการ rebound ตัวช่วงเช้าไปทำ high ละแปดแปดห้านะครับแล้วก็ณวินาทีปัจจุบันล่าสุดอยู่แถวๆแปดร้อยแปดสิบสามจุดก็ต้องบอกว่าราคาแถวๆนี้ใกล้เคียงกับแนวต้านแรกนะฮะถ้าใครเทรดสั้นๆแถวๆนี้ก็พอที่จะเข้าฝั่ง short กันได้นะฮะแล้วก็เป้าหมายทางด้านล่างครับแปดร้อยเจ็ดสิบห้าถึงแปดร้อยเจ็ดสิบจุดครับผม
ครับคนที่ยังไม่เปิดสถานะในวันนี้นี่คือตอนนี้เปิด short ได้เลยไหมครับ
ก็สามารถทำได้นะครับในแง่ของตัว Set ห้าสิบ Future นะครับหรือนะครับถ้าใครบอกว่าใกล้ๆกลัวนะฮะในเรื่องของการเทรด Future ก็ลองไปดูในส่วนของ Put Option ได้นะครับ Put ที่ strike price เก้าร้อยนะตอนนี้อยู่แถวๆสามสิบสองจุดที่เป็น at the money นะครับก็สามารถที่จะเข้าไปลอง put กันได้ต้นทุนแถวๆนี้ก็อยู่ที่ประมาณสามสิบจุดสามสิบจุดคูณสองร้อยก็ประมาณ หกพัน กว่าบาทก็เข้าไปดูในส่วนของ Put Option ได้ด้วยครับ
ครับมาดูกันต่อที่ราคาทองคำกันบ้างนะครับปรับตัวลงมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบหก เหรียญสหรัฐต่อทริออนซ์แล้วทองนี่แนวโน้มเป็นยังไงครับจะลงต่อไหมครับ
ในแง่ของราคาทองคำนะก็ปัจจัยที่ส่งผลกระทบก็ยังคล้ายๆเดิมนะฮะในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับเมื่อคืนนี้ปิดลดลงนะฮะปิดที่ หนึ่งพันแปดสิบห้า เหรียญนะ เอส พี ดี อาร์ ก็ยังคงถือนะคงเดิมคือ ห หกร้อยหกสิบสาม ตันนะครับ ในแง่ของกลยุทธ์เทรดทางเทคนิคแล้วนะครับ ก็ยัง bias อยู่ฝั่ง short position นักลงทุนท่านใด hold short ไว้ก็ยังสามารถที่ hold short ได้นะฮะ stop loss หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะครับ ในขณะที่การเทรดแบบสวิงในภาพระยะสั้นนะตรงนี้นะครับ จังหวะในการ rebound ตัวแถวแถวโซน หนึ่งพันเก้าสิบห้า และ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เหรียญนะฮะ จะเป็นจังหวะในการเข้า short position นะฮะ แล้วก็วางเป้าหมายที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า ไปจนถึง หนึ่งพันหกสิบ เหรียญนะครับ ค่ำคืนนี้นะฮะมีการประกาศตัวเลข unemployment claim นะฮะของสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งคาดว่าน่าจะมีโอกาสทำให้ราคาทองคำนะฮะมีจังหวะในการร่วงต่อไปได้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการถือฝั่ง short ไปถึงในช่วง night session นะก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้เพิ่มมากขึ้นครับ
ครับ มาดูกันต่อที่แนวโน้มค่าเงินบาทบ้างนะครับ ตอนนี้ สามสิบห้าบาทแปดสิบเอ็ด สตางค์แล้วครับ แนวโน้มค่าเงินบาทเป็นยังไงต่อครับ
ครับสำหรับค่าเงินบาทนะครับโดยภาพรวมเราก็ยังมองในทิศทางของการอ่อนค่านะฮะแต่ณช่วงวันสองวันนะฮะมีการ drop ตัวลงมานะก็จะเป็นจังหวะในการเข้าฝั่ง long position ได้ล่าสุด สามสิบห้าบาทแปดสิบ สตางค์วันนี้นะครับมองกรอบแนวต้าน สามสิบห้าบาทแปดสิบห้า แนวรับครับ สามสิบห้าบาทเจ็ดสิบ หาจังหวะในการย่อตัวใกล้ๆบริเวณแนวรับนะครับแล้วก็อยู่ฝั่ง long position นะครับในขณะที่นักทุนที่ hold position อยู่สำหรับ ยู เอส ดี Future นะครับจุด stop loss ของคุณคือ สามสิบห้าบาทสี่สิบ สตางค์ครับ
ได้ครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ คุณจรณเวทครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาติดตามกันต่อนะครับ กับเรื่องของการประมูล สี่จี นะครับ ที่ตอนนี้มีการหยุดพักการประมูลนะครับ จะเกิดการประมูลอีกครั้งเวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ ในการประมูลรอบที่ เจ็ดสิบหก ตอนนี้รอบที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ ราคาล่าสุดของทั้งสองใบอนุญาตนะครับ อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พันสี่ร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ ซึ่งเป็นการ